ให้ฉันขับเหรอ
พามาดูบ่อเสียนินนะครับผม เผอิญมาเจอเข้ากับ รถพ่วงครับ
คันเร่ง
รถพ่วง <laughs> รถพ่วงนะครับ สาวตั๋นก็เลยอยากลองสัมผัสรถพ่วงรุ่นนี้ดูครับ เพราะว่า
ระบบเกียร์
ของสาวตั๋นมันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ
อันนี้ก็รถพ่วงคือกัน
<laughs> ฮะ
อันนี้ก็รถพ่วง
โอ้ยพ่วงตัวบุญไปเห็นบ่ลูกมันน่ะ
อืมแม่ลูก อันนี้เอวอ่อนเดี๋ยวเอวอ่อนโชว์กัน
<laughs> โชว์นู่โชว์นู่สตาร์ทเชียง
ตั้งเด้
หืม
หมองสตาร์ทอยู่ไส
อืม นี่แหมของสตาร์ทมันแหม
อยู่ไส
กุญแจมันอยู่ตรงนี้เนี่ยดูสิคุณน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมกุญแจมันน่ะ
บ่เห็น
หืม
อย่าเฮ็ดให้ฉันขายหน้านะคุณ
เออ กุญแจมันอยู่ตรงนั้นนี่นี่เห็นไหม ย่างลงไปก่อน เดี๋ยวสิบอกว่ากุญแจมันอยู่ไหน สาวตั๋นไม่เคยเห็นกุญแจนะครับรถรุ่นนี้นะครับ
มันมีด้วยเหรอมันเป็น
ฮะ
มาเฮ็ดจั่ง
นั่นนั่นเห็นไหมหยิบมันขึ้นมากุญแจ ขาวๆนั่นน่ะ เออนั่นแหละหยิบมา
เดี๋ยว มันบ่ได้เป็นแบบ เฮ้ยบ่แม่นบ่
<laughs>
นี่ไงแต่ก็หาดี ไหนไหน
นั่นแหละคือกุญแจมัน
ได้หม้องสตาร์ท
ก็เอานี่รูรูกุญแจอยู่ตรงนี้
เออแล้วทำไง
เอออันนี้คืออะไรเนี่ย อันตรายนะคุณเนี่ยเดี๋ยว
คืออะไรอะ
โอ้โหเกียร์มัน อันนี้เกียร์นะครับนี่เกียร์ว่าง โอ้ <laughs> คุณต้องเรียนรู้ด้วยนี่ถ้าคุณสิขับเนี่ย
สิบ่แล่นเข้าป่าซะบ่
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเกียร์ เกียร์ถอยครับเนี่ยนี่เกียร์ถอยนะ
พาท่านผู้ชมมาชมสารคดี
อันนี้เป็น เกียร์ว่าง
สุดยอดรถไถ
นี่เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่เกียร์สองแล้วนี่
ไม่ใส่เกียร์หนึ่งสองสามสี่โอเค
นี่เกียร์ว่าง
นี่คือสุดยอดรถไถของ อาณาจักรสยาม การสตาร์ทรถก็ง่ายนิดเดียว
อ๋อ หมุนมึงรูปได้ปะ ฮะ
แต่อยู่นะ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอันตรายอันนี้เดี๋ยวทิ่มหน้านะนี่
ไม่
เสียโฉมนะ
ไม่เราทำมันไม่ไปหรอก คุณก็รู้แรงแล้วนะ
หืม
แฮงแต่มันบ่ไปด้วยซ้ำ
ปาดสองร้อยสิบร้อยสิบคนนี้นี่
บ่ไปเลยแฮง
ร้อยสิบแรงม้าคนนี้นี่
บ่ไปเลย
เดี๋ยวต้องขอถามคนก่อน ถามเจ้าของก่อน
มีปัญญาแต่สตาร์ทรถก็บ่มีปัญญา
สตาร์ทได้สิ
ฮะ
มันต้องสตาร์ทได้ อีกขั้นหนึ่งง่ายแล้วมันปะ โอ้พังหลายกันเว้ย
บ่บ่กล้าย่าง
นี่ก็พังเยอะเหมือนกันครับ ขับโดย แม็กครับแม็ก โอ้ยังเมื่อกี้ดังแห้งขั้นเนี่ย ไป ไปเบิ้งรถพ่วงเขา
สนใจรถพ่วงไรก็ไม่โคไปเลย
<laughs> นี่เป็นรถพ่วงที่ดัดแปลงเองนะครับ เวลาไถหน้ามันก็พานใส่นี่เข้าใจปะ
อ๋อ
นี่มันเอาพานใส่นี่เลย ให้ลิกขึ้นลงได้
ตรงนี้ก็คือ
อ่า
รถไถ
แล้วกุญแจมันจะอยู่ตรงนี้ครับ
แดงดู
กุญแจสำหรับ สตาร์ทนะครับอยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้คุณตันครับ
อ่ะ
เดี๋ยวสิสตาร์ทให้เด้อ ถ้าคุณสตาร์ทเนี่ยคุณสิสตาร์ทบ่ได้เข้าใจปะ
โอเค
เดี๋ยว อันนี้มันคือ อ๋อ ถ้าไปกับเหยียบตัวนี้ลงนี่คุณ มันเป็นเบรกโอ้เหยียบลงมันสิเบรกเลย ปล่อยขึ้นมันสิไป เข้าใจปะเนี่ย
หึ เบรก
อ่า
อืม
เน้นว่าเบรก
โอเค
นี่เบรกมัน
เบรกขึ้นน่ากลัวเดี๋ยวคุณมีคน
เหยียบลงมันจะเบรก เบรกแล้วทีนี้ถ้าปล่อยขึ้นปุ๊บ มันจะไป เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
ใช้เชือกมัดเอาเหรอเนี่ย
อันนี้คันเร่งนะครับ คันเร่ง
นี่
นี่คือวาล์วเห็นไหม คุณจะหมุนอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องดึงวาล์วนี้ขึ้นก่อน
อืม <laughs>
นี่
เรียบร้อย บิดไปพุ่นบิดแม่
โอ้นี่คันเร่งครับ
อ่าเขาเร่ง เขาเร่งเขาเร่ง
นี่เป็นคันเร่ง
พ่อใหญ่เราสิแล่นมาผู้ใดลักรถกูติ <laughs>
สตาร์ทลองมือถือเด้อพ่อใหญ่เด้อ
แล่นมาถือปืนมาพร้อม <laughs>
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวผมลองขับดูก่อน
เอา โอเค
ผมจะขับได้ไหม อันนี้เป็นเบรกนะครับเป็นเบรก
อ่ะ
ไม่ใช่เบรกนะนะเบรกเลี้ยว
เบรกเลี้ยว
เบรกย่ำเลี้ยว
โอเค
ใส่เกียร์ หนึ่ง
เบ้ย
เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่ง
หนีก่อนดอก <chuckles> เรื่องเจ้าของรถเพิ่นมาแล้ว
เกียร์ถอย
เอวอ่อนเอวอ่อนดู เอวอ่อนไหม <chuckles>
ฮะ
ถอยเข้านู่นน่ะเข้าซองน่ะเห็นไหมนะ เอาเอาหางมันเข้าซองก่อนนะคุณ
เลย
ถอย
เกียร์อ่อนบ่
เอาหางเข้าซองหน่อยไหม เห็นบ่น่ะ
มันต้องดูด้วยรถเรามันแคบมันอาจจะคว่ำ
อ่า
มันคว่ำง่ายมากเลยนะ
เหรอ เฮ้ย จบซอง ดับดับ
เบิ่งดี
ฮะ ฝรั่งบ่
เขาเขาเห็นใจเขาแก้รถแห่เนาะเอารถนี่เลยไปแก้
อยู่ไส
ว่างบุญปีไกลฝรั่งเบิ่งออกไปนอกพุ่นเนาะ
คันนี้บ่
อันนี้แล้ว แต่ว่าอันเชียงเสียงเขาเอาอัน
อืม
พ่วงมันเขาเอาอัน เขาเอาอัน เชียงเสียงอันแนวแก้อ้อยรถอีสมมาลากใส่ตู้เครื่องเสียง
เออ อืม
เขาแห่ต้นเงินนะ
อ๋อฝรั่งมาขี่ <chuckles>
เขาฝรั่งเห็นเขาออกไปนอกคนเนาะเขา
เออ
เขาเฮ็ดวิดีโอไป
โอ้เอวอ่อนพุ่นตินี่
ว่าเอวอ่อนน่ะ
ได้เสยตัวนี้เอ้า <chuckles> โอ้ โอ้จั่งใดน้อบัดนี้เนาะ คือบ่เนาะ
เฮ้โคตรเลย
บอ
ฮะ
ฉันบ่ขับเด้อ อยากจะ เก่ง มันนี่จะมา
ใช้ระบบสปริงครับ ในการยึดสายพานนะครับตรงนี้
ไม่ต้องขับ
นี่ยัง
ไม่ต้องขับ
อย่าครับเดี๋ยว โอ้ยไปกวาดมันคักหลาย เดี๋ยวมันก็กัด
ไม่กัดหรอกเลี้ยงเจ้าหมาเห็นดิ
<laughs>
เจ้าหมาขับรถ
ท่านั่นแหละ เออเอา นางแบบพรีเซนเตอร์
อุ้ย
ฮะ
ฉันเช็ดหน้าฉัน ให้แช่เดียว
<laughs> นั่งดีๆดูนั่งดีๆดูคุณ
ให้แช่ฉันบ่ให้วิดีโอเด้อ
เออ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  นั่งก่อนแหม ตอนตะกี้ตอนตะกี้คุณนั่งมันมันก็ว่ามันรถแบบนี้เดี๋ยวนั่งอยู่ตลาด
ฮะ
เมืองทองไหม
มันเป็นจังไง
มันรถแบบนี้ปะ ฮะ ตอนที่เฮานั่งอยู่ตลาดเมืองทองไหม
คล้ายๆแต่บ่แม่น
ฮะ
มันบ่เห็นคลิป
ฮะ
อืม
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
แค่เอาแช่เดียว
เอา
เอาท่าไหน
เออ
นี่ได้เจ้าของรถ
เอาสวัสดีพ่อ
หนูพูดได้ได้พอ
เพิ่งมาพาผู้สาวมาเบิ่งรถพ่วงครับ
จำเปิ่นซื้อ
เคยขับแต่รถพ่วงใหญ่เลยมาครับพ่วงน้อยเบิ่ง
ครับเองบอกว่างั้น
ๆฮะ
ผู้ดีครับว่าเป็นดอกเลย
ฮะ
เคยขับขับแต่รถพ่วงใหญ่ครับ
ไปขับแต่พวงไงที่
ครับ
พอบัวมันไปปลูก
โอ้ เอาบัวไปปลูก
ทุกหนึ่งถอนก็บ่ขึ้นเอาหากมันหลายหลายมีแต่หากมันเอาใหญ่
เอาท่าใด
พานั่ง
นั่งทางใด
เออนั่งนี่แหละนั่งครับนี่แหละพานั่งครับนี่แหละ
ขับท่านี้ไม่มีใครหรอกเขาขับท่านี้หรอก
เออนั่นแหละขับท่านี่แหละ
ลงน้ำ
จับแฮนด์จับหยังมันคือๆนี่เป็นล่ะ ขับรถได้ว่ามัน เป็นซูเปอร์ไซยา
โอเค ขับสุภาพสตรีหรือว่าขับแบบ
สุภาพสตรีครับแบบไหน
สุภาพสตรี ขับแบบนี้
นั่งขึ้นห้างวะ
สุภาพสตรีขับรถแล้วก็เหยียบคันเร่ง
เดี๋ยวนั่นวะสุภาพสตรี
เหยียบคันเร่งเล็กน้อย เอาท่าไหนท่าทรงสุภาพสตรี
ไปโอเค
แค่นี้
เยี่ยมแล้วครับ แจ๋ว
โอเค
ถ่ายแล้ว
โอเค
เป็นรูปแล้ว
สวัสดีค่ะ อิหยัง
เฮ้ย
<laughs> เขินอะคุณ
เออ
<chuckles> เดี๋ยวยังบ่ชินยังบ่ชิน
เออยัง <chuckles>
ยังบ่ชินอยู่เขิน <laughs>
ยังไม่ยังไม่ชินทรงผมครับ สาวตั๋นครับ
<laughs>
เดี๋ยวอยู่ไปจักหน่อยก็ชิน
<chuckles>
อืมจักเป็นจั่งใดครับ พากันไปหาตัดผมสั้นเบิดซุคนเอาโลด
จ๊าบไงคุณ ไม่รู้จักเหรอจ๊าบ
เปลี่ยน trend ใหม่เบิดเลย
จ๊าบไหมคุณ